คืออย่างนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่มีคนชอบเม้นเข้ามาเนี่ยบอกว่าอยากได้ตูดแบบพี่ฟ้านะครับ
Wow!
ก็เอาเป็นว่าวันนี้รวมท่าเล่นตูดตูดตูดนะครับก้นก้นแบบสไตล์แบบก้นแห่งไทยแลนด์อะไรอย่างนี้เลยนะเอามาให้กัน4ท่าด้วยกันที่ไม่ใช่แบบ deadlift ไม่ใช่ท่าที่มันหนักนะครับสำหรับใครที่เมื่อยขาหรือว่าปวดหลังเนี่ยก็สามารถเล่นท่าเหล่านี้ได้เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า4ท่านี้เป็นอะไรบ้างครับ episode นี้สนับสนุนโดย Pulse by Prudential แอปพลิเคชันสุขภาพบนมือถือเพื่อการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ที่ช่วยให้เราดูแลตัวเองได้ดีขึ้นจาก Prudential ใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่แนะนำไปจากคลิปที่แล้วนะครับ ลองดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยครับ ตอนนี้มีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมาคือ Fitness Tracker ที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆของเราได้ เช่น Google Fit Apple Health Fitbit หรือ Garmin สามารถดูข้อมูลต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นการนับก้าวหรือ track พลังงานที่เราใช้ต่อวัน ที่สำคัญตอนนี้มี privilege สิทธิพิเศษอื่นๆให้ด้วยสำหรับใครที่ดูคอนเทนต์นี้แล้วอยากสนับสนุนช่องเราง่ายมากเลยครับ episode นี้แค่ดูให้จบครับ เล่นกล้ามก้นเนี่ยวันนี้คัดมา 4 ท่าที่ทุกคนสามารถเอาไปทำที่บ้านได้นะครับ ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ที่สำคัญเนี่ยมันสามารถอัปเกรดท่าให้มันยากขึ้น หรือว่าเขาเรียกว่า regress ท่าให้มันง่ายลงก็ได้นะครับ วันนี้จะเอา 4 ท่ามา เดี๋ยวทำไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็ดูวิธีทำไปด้วยกันเลยนะครับ ท่าแรกคือท่า hip hinge นะครับ แต่ทีนี้มือใหม่เนี่ยเล่น hip hinge จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นการยืนตัวตรง เอามือจับที่สะโพกปุ๊บ แล้วกดตัวลงมานะครับ ให้พับที่เอว ตรงนี้เห็นไหมพับที่สะโพกแล้วก็ยืนขึ้นมา ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าขึ้น หายใจออกตอนขึ้น เกร็งก้นเยอะๆดูนะครับ1 2 3ขึ้น เกร็งก้นเทคนิคคือดูนะออกเสียงชี่นะครับ ลักษณะนี้เราจะเกร็งท้องเกร็งก้นพร้อมกันทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเล่นท่านี้แล้วเนี่ยรู้สึกมันง่ายง่ายเกินไปสำหรับคนที่ advance แล้วใช้ยางนะครับยางเนี่ยเราสามารถผูกยางไว้กับเสาก็ได้เล่นแบบนี้นะครับ ยืนคร่อมยางไว้อย่างนี้ปุ๊บเอามือจับ แบบนี้นะครับแล้วเดินก้าวออกมาทีนี้มันจะมีแรงต้านให้ก้นของเราได้ทำงานมากขึ้นดูนะย่อลงไป เห็นไหมก้นได้ยืดขึ้น แบบนี้นะครับอีกทีหนึ่งนะย่อลงไปก้นได้ยืดขึ้น มาทำพร้อมกันนะครับ10 ครั้งนะ1 2 3หลังตรงนะ4 5 6หายใจออกชี้7 8 9ตอนขึ้นไม่แอนหลังนะครับ อีกทีหนึ่งขึ้น เอามือจับ ก้นดูถ้าเกิดว่าก้นเก่งนะครับถือว่าทำถูกต้องโอเคนะครับท่านี้คือท่าแรกนะครับชื่อว่าท่า band hip hinge นะครับจะทำ10 ครั้งหรือ15 ครั้งก็ได้ที่ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยเราไปต่อท่าที่2กันเลยครับท่าที่2นะครับชื่อว่าท่า standing kickback นะซึ่งเราสามารถที่จะยืนนะครับแล้วเตะไปข้างหลังแบบนี้ได้ทีนี้หลายๆคนยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับอาจจะเตะสูงไม่ได้ผมมีเทคนิคมาคือเราเตะแค่นี้พอ เตะตรงนี้ปุ๊บดูนะเตะปุ๊บนะครับให้เกร็งก้นและเหยียดขาให้ตรงนะครับเกร็งก้นเหยียดขาให้ตรงแบบนี้1 2โดนก้นไหมในกล้อง โอเคนะครับเห็นก้นไหม1 2ทีนี้แบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเรามาลองเพิ่มความยาก สำหรับใครที่ advance แล้วนะครับใช้ยางเซตประมาณเท่าหัวเข่าตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ย ลูบมาตรงหัวเข่าตรงนี้มันจะมีแรงต้านไปทิศนี้ถูกไหมทีนี้พอเราถีบออกไปปุ๊บถีบแค่นี้พอถีบพื้นแล้วทำขาตรง จับก้นดูถ้าเกิดเหยียดขาตรงปุ๊บ โอเคก้นมานะครับแสดงว่าได้เดี๋ยวทำพร้อมกันนะ10ทีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกทีหนึ่งปึ๊บเกร็งก้นไว้นะครับนี่ท่านี้ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับคือเราจะไม่ต้องเหวี่ยงอะไรเยอะนะครับแล้วก็ไม่ต้องยกขึ้นสูงด้วยเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีคุณภาพในการเกร็งกล้ามเนื้อก้นแค่นี้เองมาดูอีกข้างหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งกันบ้างมานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นไงโดนไหมทั้ง2ท่าเมื่อกี้นะครับเป็น2ท่าที่แบบปลอดภัยมากๆเพราะว่ามันแทบไม่มีน้ำหนักกดลงมาบนตัวเราเลยนะครับดังนั้นใครที่รู้สึกเล่น squat deadlift แล้วไม่โดนก้นเลยเนี่ยนะครับโดนหลังหรือว่าโดนขาเนี่ย เปลี่ยนเป็น2ท่าเมื่อกี้นะครับโอเคครับทีนี้เรามาลองเล่นอีกมุมหนึ่งกันบ้างนะครับเรายืนตัวตรงแล้วยกขาขึ้นด้านข้างลักษณะนี้ท่านี้นะครับชื่อท่า standing hip abduction ชื่อยาวมากนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นการยืนยกขาขึ้นด้านข้างซึ่งที่เล่นผิดกันจะเล่นแบบนี้ เคยเห็นไหมแล้วก็ ขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าขึ้นมาแล้วดูนะเท้าแกว่งแล้ว เท้าชี้ขึ้นลักษณะนี้นะครับแล้วขึ้นสูงเกินไปเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ก้นนะฮะมันจะได้ก้นน้อยมากๆเลยเอาเป็นว่าเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับดูนะเท้าชี้ไปข้างหน้าลักษณะนี้นะครับเท้าชี้ไปข้างหน้าแล้วยกขึ้นมาแค่นี้พอ เหมือนจะไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่ได้ก้นเยอะมากนะครับที่สำคัญคือเราจะไม่แกว่งตัวช่วยนะครับเราจะยืนตัวตรงยกก้นขึ้นมายกเท้าขึ้นมานะครับแค่นี้พอแล้วก็ลงเท้าแตะกันปุ๊บขึ้นมาใหม่นะครับพร้อมนะครับเดี๋ยวทำข้างละ10ทีนะพร้อมนะ1 2 3 1 ชี้2 3 4 5 6 7 8 9อีกที่หนึ่ง10โอ้โหเอามือจับก้นไว้นะครับโดนลงมาให้ช้านะครับเปลี่ยนข้างอีกข้างหนึ่ง ขึ้นไม่ต้องสูง2 4 5 6 7 8 9 อีกทีเดียว 10 โอเคนะครับท่านี้ standing hip abduction นะครับยกไม่ต้องสูงขึ้นอย่างมีคุณภาพแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อเยอะๆนะครับทีนี้เราเล่นก้นไปหลายมุมแล้วนะครับมุมหน้าหลังแบบนี้ใช่ไหมนะครับมุมที่มีการถีบมุมที่มีการยกขาด้านข้างมันมีอีกมุมหนึ่งครับเขาเรียกว่ามุม rotation นะครับหรือว่าการหมุนสะโพกไม่ใช่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราทำให้ดูใช้ยางยืดนะครับหรือใช้มือของเรานี่ก็ได้เอามือของเราเนี่ยจับไว้ตรงนี้ปุ๊บแล้วหมุน นี่นะครับหมุนหัวเข่าออกข้างนอกลักษณะนี้ เห็นไหมนะครับจากนั้นเนี่ยเอามือต้านแรงไว้ทำทีละข้างนี่นะครับ เอามือต้านแรงไว้ทำทีละข้างสิ่งที่อยากให้เป็นคือดูนะเข่าของเราเนี่ย ออกจากกันไม่เอาแบบนี้นะครับดังนั้นจะเริ่มจากตรงนี้ปุ๊บแล้วเข่าออกจากกันเซตปึ้งถูกต้องนะครับหรือถ้าใครที่ขี้เกียจใช้มือก็นี่เลยใช้ยางนะครับดูนะเซตไว้ตรงประมาณเหนือหัวเข่าดูนะทีนี้ย่อลงมาครึ่งเดียวนะครับแล้ว หมุน1นะ หมุน2เห็นไหมนะครับหมุน3นะครับหมุน4 5ตอนที่หมุนหายใจออกได้6 7 8 9 10เปลี่ยนมุมให้ดูนะ ดูนะครับ เข้า ออก 2 3 4 5 6 7อยากได้ยากขึ้นเอามือต้านไว้8 9อีกทีเดียว10โอเคนะครับท่านี้นะครับมันดีมากๆเลยสำหรับคนที่วิ่งนะครับหรือคนที่ชอบ squat โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ชอบ squat แล้วเนี่ยเวลาเล่นแล้วเข่าชอบหุบเข้าหากันอย่างเงี้ยนะครับให้เปลี่ยนโดยการหยุดเล่น squat ก่อนแล้วมาฝึกท่านี้นะครับจะทำให้ save หัวเข่าเราได้ดีขึ้นนะครับโอเคนะครับทั้ง4ท่าเมื่อกี้คือ4ท่าโปรดของพี่ฟ้าเลยนะครับในการเล่นก้นสาเหตุที่ชอบนะเพราะว่า1มันปลอดภัยนะครับไม่ต้องไปยกหนักก็ได้นะครับแต่ถ้าใครอยากยกหนักก็ให้ยกหนักก่อนนะ squat deadlift ก่อนแล้วค่อยมาเล่นพวกนี้เป็นท่าปิดท้ายก็ได้นะครับ2คือท่าเหล่านี้มันสามารถดัดแปลงอุปกรณ์ได้ใช้เคเบิลหรือยางนะครับหรือจะถือเคเบิลก็เล่นท่าเดียวกันได้นะครับที่สำคัญเลยเนี่ยอันนี้เจ๋งมากๆช่วงไหนอยากจะโฟกัสกล้ามเนื้อให้โตขึ้นใช่ไหมก็เล่นทีละท่าให้มันโฟกัสดีๆแต่ถ้าใครอยากจะ burn เยอะๆนะครับก็เอา4ท่าเนี่ยมาอัดรวมกันเป็น Circuit Training Circuit Training ก็คือ4ท่านะครับเล่นโดยที่ไม่พักระหว่างท่าพอเล่นครบ4ท่าปุ๊บก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็วนกลับไปใหม่นะครับจะทำให้เราเผาผลาญพลังงานได้ครับ โอเคครับเมื่อกี้ออกกำลังกายเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะมาเอา privilege นะครับมาแลกน้ำสมูทตี้กันนะครับที่ร้าน Squeeze ซึ่ง privilege นี้นะครับก็สามารถใช้ได้กับทั้ง Absolute U Sizzler Virgin นะครับ Central Retail แล้วก็ของ Squeeze นะครับเป็นน้ำผลไม้ ซึ่งวันนี้พี่ก็เลือกเป็นสมูทตี้ป่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปสั่งน้ำผลไม้นะครับ สำหรับแก๊งดูจบอย่าลืมดาวน์โหลดแอป Pulse by Prudential นะครับ แล้วก็ใช้สิทธิ์ก่อน 31 ธันวาคมนี้นะครับ วิธีการใช้สิทธิ์เดี๋ยวพี่ใส่ไว้ให้ insert ข้างล่างนี้นะ เดี๋ยววันนี้พี่ขอไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าครับ สวัสดีครับ